ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกอีกครั้งนะครับผมในวันเดียวกันครับวันที่3นะครับ 2 ทุ่ม 43 นาทีนะครับผมบันทึกคลิปวิดีโอนะครับ กับ ID นะครับผมหลักของผมนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆที่อยากจะ add ID นะครับผม add ได้เลยนะครับผม ID หลักนะครับ Nokgods นะครับ96นะครับ28 1864นะครับ2937นะครับผมอยู่กับ ID หลักนะครับเลเวล40นะครับผมส่วน ID รองอีก 4 ID นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะตัดสั้นๆให้เพื่อนๆละกันนะครับผมแต่ว่า คลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ที่ค้างกันไว้นะครับค้าง <laughs> ลิ้นก็ค้างนะครับผมคือเจ้าตัวนี้นะครับถ้าใครเห็นนะครับ น่าจะพอรู้นะครับว่าพอจะเป็นตัวอะไรนะครับผมดูจาก quest ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดตัวนี้คือนะครับวิกทินี่นั่นเองนะครับผมโอ้โหเป็นครั้งแรกในการทำภารกิจเสร็จสิ้นนะครับผมและได้บันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับผม วิกทินี่นะครับมาเป็น quest นะครับพิเศษนะครับให้กับ เพื่อนๆชาวโปเกมอนทุกคนได้จับกันนะครับหลังจากที่ออก ปรากฏตัวในงานนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Go Festival นะครับผม Go Fest นั่นเองนะครับผม ก็ไปจับกันเลยดีกว่านะครับรู้สึกว่าอ้าว <laughs> ติงเงวนะครับผมถ้ามีเอฟเฟกต์ก็อยากจะใส่ให้อยู่นะครับผมโปเกมอนเต็มอีกแล้วครับตอนนี้ครับ 4,000 ก็เต็มครับผมก็งงกับชีวิตเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวขอลองดูที่มัน เขานะครับจะให้เกิน 4,000 ตัวหรือเปล่า <laughs> เต็มแล้วครับผม <laughs> อัพจนเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตนะครับลบโปเกมอนบางตัวทิ้งนะครับขออนุญาตลบตัวนี้แล้วกันนะครับ ฮายาชิกาเมะนะครับฮายาชิกาเบะใช่ไหม79นะครับลบทิ้งไปก่อนนะครับเพื่อที่จะจับเจ้าวิกจินนี่นั่นเองนะครับผมนี่ครับผม ยังเป็นช่วงของงานเฉลิมฉลองอยู่นะครับเห็นจากเอาริบบิ้นสี ต่างๆที่โปรยปลายลงมานะครับก็จับได้เลยครับตัวนี้นะครับไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับขอให้เพื่อนๆจับได้ IV สูงๆ IV 100กันแล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นโปเกมอนมายานะครับที่ไม่สามารถเทรดได้หรือเปล่านะ มาดูกันนะครับ น่าจะจับได้ในวันที่ประมาณ4หรือ5ประมาณนี้นะครับผม ไม่มีวงกลมให้ดูนะครับแล้วก็ไม่มี บอลอื่นให้จับนะครับนอกจากบอลแดงคล้ายๆกับพวกมิวนะครับผมพวกนั้นเลยนะ หรือว่า เซเลบี้นะครับประมาณนั้นเลยนะครับผมเอาละครับ เจ้าวิกทินี่นะครับผมได้บันทึกลงไปในโปเกเด็กซ์เรียบร้อยนะครับผมโอ้ เป็นท่า normal กับท่า Focus Blast นะครับ ทั้งที่ตัวมันเนี่ยเป็นพลังจิตกับไฟนะครับ <laughs> อาจจะเป็นตัวแรครับโอ้ สวยๆครับก็ประมาณ80เนาะ80 กว่าๆนะครับผม 1,378 นะครับ สวยหรูดูงามตาทีเดียวครับ คราวนี้เรามาเช็คกันครับว่าเป็นโปเกมอนมายาหรือเปล่านะ โอ้โห เรียบร้อยครับผมเป็นโปเกมอนมายาครับที่ไม่สามารถเทรดได้แน่นอนนะผมว่าตัวที่เทรดได้ก็จะเป็นตัวเบลตันนี่ครับตัวนี้นี่เองครับเทรดได้ นอกนั้นนะครับไม่น่าจะเทรดได้ทั้งหมดนะครับผม เซเลบี้มิลนะครับผม พวกดีออกซิสนะครับจิรามิอะไรพวกนี้นะครับ ไม่น่าจะเทรดได้ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็นะครับ เดี๋ยวตัดไปนะครับมาจับเจ้าวิกที่นี่ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวตัดไปกับ ID นะครับที่เหลืออยู่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ add เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ส่งของขวัญอะไรกันนะครับ แล้วก็เผื่อมีโอกาสได้พบปะกันก็ ค่อยมาเทรดตัวกันแบบสนุกสนานกันแล้วกันเนาะเอาละครับผมเดี๋ยวตัดไปกับ ID อื่นๆเลยครับผม ครับผมตอนนี้อยู่กับ ID รองนะครับผมเป็นผู้หญิงนะครับชื่อนะครับ Knock ROV นะครับผม 9815 นะครับผม 9012 นะครับ 8556 นะครับผม ID ที่ 2 นะครับ เป็น ID สีแดงผู้หญิงนะครับ Knock ROV ครับผมไปดู ID ต่อเลยครับผมอีกถัดไปนะ ครับผม ID ถัดมานะครับ ID ที่ 3 เนาะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมใช้ชื่อ Nokgods นะครับผม 2018 นะครับผม 4680 นะครับ 8380 นะครับผม 6434 นะครับผม นะครับพูดผิดประการใดก็ไปแก้ไขเอาเองดูตามตัวเลขนะครับผม ID ถัดไปนะครับน่าจะเป็น ID สีเหลืองนะครับไปกัน ครับผม ID ถัดมานะครับผมเป็นสีเหลืองนะครับผม Nokgods นะครับ 2019 นะครับสำหรับ ID นี้ 9988 ครับ 2369 ครับ 7536 นะครับผมเป็น ID สีเหลืองนะครับผมแล้วก็เหลือ ID สุดท้ายนะครับ ก็เป็น ID ในปี 2020 นั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับ ครับผม ID สุดท้ายนะครับผมเป็น Nokgods นะครับ Inter นะครับผมในปี 2020 นั่นเองนะครับผม 4203 6389 7321 ครับผมก็สำหรับ ID นี้อาจจะไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ ไปเน้นส่งจดหมายหรือว่าส่งของขวัญให้CID แรกๆนะครับผมดีกว่านะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนตัว spare นะครับที่เอาไว้นะครับคอย support นะครับตัว ต่างๆนะครับ รวมถึงการตีบอสด้วยนะครับผมก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเจ้าวิคทินี่นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมกับID ที่เพื่อนๆขอมา add เพื่อนๆนะครับ add ได้เลยนะครับถ้าจะทำ quest หรืออะไรก็ไม่ว่ากันนะครับผมแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าบาง ID อาจจะได้รับจดหมายหรือว่าไม่ได้รับจดหมายยังไงนะครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพดีนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมลงให้ 2 คลิปวิดีโอเลย เพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปเนี่ยจะลงเป็น ROV นะครับใน ตัวของการเล่นนะครับในโหมดของการเล่นนะครับCardano Chess นะครับผมในโหมดหมากรุกนั่นเองนะครับผมที่เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มหัดเล่นก็เล่นตามผมได้นะครับผมไม่ใช่คนเก่งนะครับไม่ได้ไปสอนนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าคลิปวิดีโอพวกนี้จะดังเปรี้ยงปร้างด้วยเพราะว่าคนดูของผมเนี่ยครับก็จะ เป็นน้องๆเพื่อนพี่เพื่อนๆที่ติดตามกันมานานอยู่แล้วนะครับแล้วก็เล่นโปเกมอนบ้าง ROV บ้างนะครับผมแล้วก็ ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองใช้เทคนิคนี้นะครับไปสู้กันแบบ ลับๆนะครับแบบลับๆนะครับอย่าให้กระโตกกระตากมากนะครับเดี๋ยวคนแห่มาเล่นสไตล์เดียวกันหมดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผม สองทุ่ม 55 นาทีนะครับผม ขับรถ ปลอดภัยนะครับผมหรือว่าใครพักผ่อนอยู่ที่บ้านก็ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับพรุ่งนี้เริ่มงานกันนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการทำงานบ้างนะครับก็ขอให้ ตั้งใจสู้ๆกันต่อนะครับผมนะครับเดี๋ยวปีใหม่แล้วคงจะมีอะไรดีขึ้นนะครับดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ